สวัสดีค่ะ เจอกับป้าแป๋วกับโอจังอีกแล้วนะคะ <laughs> คลิปนี้นะคะป้าแป๋วจะพาไปเก็บลูกเกาลัดนะคะ หรือว่าคุริค่ะ บนเขานะคะ ขึ้นไปบนเขา ก็เป็นสวนของปีที่แล้วป้าแป๋วก็ไปเก็บเนาะ เป็นสวนของคุณลุงกับคุณป้าค่ะ แกมีบ้านอยู่บนภูเขาค่ะ อันนี้ก็ขึ้นเขาไปนะคะ เป็นเขาที่อยู่ข้างๆบ้านป้าแป๋วนี่เองค่ะ วันนี้ฟูจิสวยมากเลยค่ะ เห็นวิวไหมคะ วิวข้างล่างสวยมากเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแคมป์ค่ะ แคมปิ้งค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นที่ป้าแป๋วอยู่นะคะ เนี่ย บ้านป้าแป๋วก็จะอยู่แถวนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นฟูจินะคะ วิวสุดยอดเลยวันนี้อากาศดีค่ะ วิวเก็บลูกเกาลัดนะคะ สวยมาก ปีนี้นะคะ ลูกเกาลัด เกาลัดจะเป็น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 โรคค่ะ คือแมลงจะไปเจาะ สวนไหนก็เหมือนกันเลยค่ะ ที่ป้าแป๋วไปสอบถามมาเนาะ แมลงจะเจาะกิน คือเกาลัดเขาเป็นเป็นโรคอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเกาลัดปีนี้ค่ะ สตรอเบอรี่ป่า ลูกน่ารักมาก ปกตินะคะเขาจะดกมาก ปีที่แล้วป้าแป๋วมาเก็บใช่ไหมคะ ดกมากเลย แต่ปีนี้เขาไม่ค่อยเป็นค่ะ แมลงเข้าไปเจาะกินนะคะ แล้วเขาก็ร่วงทิ้งหมด นี่เห็นไหมคะ มีไม่เยอะนี่ค่ะป้าแป๋วก็หอบเห็นคะหอบเกาลัก <laughs> โอ้จังเดินไปแล้วนนโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไปเราไปย่างเกาลักกินกันค่ะ ถึงปีนี้ไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้ โอ้ย อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆเลย ป้าแป๋วชอบมากเลย ดู ลุงแกเลี้ยงนก บรรยากาศสุดยอดเลย บ้านบนเขานะคะ อันนี้เป็นอาณาจักรของแกหมดเลยค่ะ บ้านแก สวนแกทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ข้างล่างนี่ก็เป็นสวนของแกนะคะ เนี่ย โน่น แกทำสวนอยู่โน่น ป้าแป๋วยอมรับนะคะว่าเก๋าลัดของแกนะคะ เนี่ย ใหญ่ใหญ่ นี่ค่ะ ดู เก๋าลัดยักษ์เลยค่ะเนี่ย ลูกใหญ่มาก ก่อนที่เราจะย่างนะคะ เราก็จะมาผ่าหลังลูกเก๋าลัดตรงนี้นะคะ ตอนย่างมันจะได้ไม่ระเบิดนะคะ นี่ค่ะ ย่างเลยค่ะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วค่ะ โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ อืมอากาศก็หนาว
うん。いい匂い。どうかな。うん。あともう少し。でかいな、これ。もうこの
สุกแล้วค่ะ เนี่ยลูกนี้สุกละ ร้อนนะโอจัง
え、オレンジ。え、うんうん。
ว้าว น่าอร่อย กลิ่นหอมมาก อือหือ
半分に割れちゃう。
อืมโอ้ยกลิ่นหอมมากเลย โอ้
ええ。 <coughs> これスプーンだね。
นี่ค่ะ โอ้
うんうん。
อืม
うんうんうん。
อืมตรงไม่ไหม้หน่อยหนึ่งนะคะ เขาจะหอม ลูกนี้ลูกนี้
うん。熱いよ、熱いよ。
โอ้โห
もう一回乗っけたらどんどんダメだ、炭になっちゃうよ。
香りすごいね。
うん、
香ばしい。
うん。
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 ร้อนอร่อยกลิ่นหอม
อร่อยอร่อย。
อืมเนี่ยこれ香ばしい。うん、これお茶見て。あちちち。
もう味こうとね、熱いよ。
これ香ばしい。うん。うん。
โอ้โห ร้อนแต่อร่อยค่ะ
熱い。熱い。
อืม
やっぱり硬いな。
そう
うん。
これ美味しい。これ柔らかい。ほら。อุ้ยโอ้
うん。
อืม
焼きすぎ、焼きすぎ。ね、ちょっとさん食べると、
อืม
ご飯食べないから。
อืมอืม
<laughs>
โอ้จังบอกกินเพลินเลย อืมนี่
お腹いっぱいになっちゃいます。 <laughs> これ取れんじゃん。
อืม 見ておちゃんほら。
ああ、いい色だ。
うん、あ。
これ片方で取れない、これ。うんうんうん。ついてる。うん。これ、これ。あっこいよ。あっこい。はあはあ。
うん、うん、おいしい。
うん。
เนาะ甘い。หอม เกาลัดลูกใหญ่ป้าแป๋วยอมรับเลยสวนแก ลูกใหญ่แล้วก็อร่อย เดี๋ยวปีหน้านะคะป้าแป๋วจะสั่งแกไว้เลย อืมอืม
うん。
อืมโอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็พาไปเก็บลูกเกาลัดนะคะ ซึ่งปีนี้เกาลัดนะคะ เขาเป็นหนอนค่ะ ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ อันนี้ก็เจ้าของสวนเก็บไว้ให้ป้าแป๋ว ป้าแป๋วก็เก็บมาได้นิดหน่อยนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
バイバイ。